เทียมทางเพศมาตลอดนะคะ
ตอนนี้ออกมายืนถ่ายที่หน้า
ส่วนเวทีของม็อบพีซการชุมนุมในวันนี้นะคะ
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วนะ
มีอยู่2เวทีด้วยกัน
ปกติอะ
ใหญ่ๆเบิ่
จะนั่งอยู่
มๆจัดเต็มไปเลย
ในแมคโดนัลด์นะ
สีสันเต็มที่
ตอนนี้ก็เลยออกมาเดินแถวนี้มั่งละ
ดนตรีอัดแน่นอาหารดีดนตรีไพเราะเข้าคอนเซ็ปต์กปปส.แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันคือกูอยู่ฝั่งประชาธิปไตย
คุณดู เวที คนเยอะอยู่เหมือนกันนะคุณ
ค่ะ
จะมีอาจารย์ดิฉันไหมคะ
ว้า
ฉันยังไม่ทำการบ้านเลยค่ะ
หนีอาจารย์มาม็อบนะคะ
มีอาจารย์มาม็อบแน่ไม่ส่งการบ้านนะคะ
โอ้ตอนนี้คนเริ่มเต็มถนนแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังพอมีพื้นที่สัญจรอยู่บ้าง
ค่ะ ค่ะ
ใครที่อยากจะนั่งฟังมาจับจองพื้นที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ
นะคะ
เราเห็นสสสักคนไหมคะ
คนเยอะแล้วนะเนี่ย นี่มัน 4 โมงกว่าคุณ
มีใครเห็นสสสักคนหรือยังคะ
อีก10 นาที
ผ่านมามีสสมาสักคนหรือยังคะ
5โมงเย็นค่ะ มาแล้วสสเจี๊ยบมาแล้ว
ยังไม่มีเลยสงสัยจะไม่มีใครอยากฟังเสียงของประชาชนค่ะคุณขา
สสเดียวที่เราเห็นตอนนี้คือสาวสวยทุกท่านเลยค่ะ ถ้าใครคิดว่าตัวเองสวยขอเสียงหน่อยดิ ใครคิดว่าตัวเองหล่อขอเสียงหน่อยเลย ใครที่อยู่ข้างประชาธิปไตยขอเสียงหน่อยดิ ตอนนี้แดดเริ่มล่มลมเริ่มมาอากาศเย็นนะคะแม้ถ้ามีหมูกระทะน่าจะดีนะคะวันนี้
คุณอย่าพูดสิคะ
หิวเหรอคะ
หิวมากตอนนี้นะคะ สำหรับใครที่เพิ่งมาใหม่นะคะสามารถจับจองที่นั่งได้เลยนะคะจับจองที่นั่งซื้อเสื่อมีเสื่อขายร่มขายมีหมวกขายนะคะมีของกินน้ำเย็นๆของกินอร่อยๆสำหรับผู้ค้ารายย่อยเรางดอุดหนุนนายทุนค่ะ
หน่วยนั่งให้กำลังใจคุณ มีเยอะไปหมดเลย แต่ดิฉันเนี่ยอยู่ข้างในเพิ่งเดินออกมา
อะไรนะคะ
มันร้อนมากๆมันก็ไม่ไหวไงคุณ แต่คุณลมออกไปเดินซะตั้งเนินแล้ว
มีป้ายนู้นอยู่ไหน มีมาวันนี้เพราะพี่งบ
ที่รถนั่นจะเขียนว่า มอส
นะคะ
ม็อบเฟส
อะไรนะ
อ่านไม่ออกมันไกลคุณ
โอเคค่ะโอเคค่ะเราจะขอแจ้งอีกหนึ่งครั้งนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นอีเวนต์สำคัญเป็นเหตุการณ์พิเศษที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะคะก็วันนี้จะมีคนมาเยี่ยมนะคะเป็นคนใหญ่คนโตของบ้านเมืองเราทีเดียววันนี้จะมีขบวนเสด็จขับผ่านถนนทางด้านฝั่งตรงข้ามของเรานะคะ
ค่ะ
สิ่งที่เราจะทำขอย้ำอีกหนึ่งรอบเมื่อมีขบวนเสด็จผ่านเราจะส่งสัญญาณให้ทุกคนลุกขึ้นกลับหลังหันแล้วชู3 นิ้วแล้วเราจะร้องเพลงชาติร่วมกันนะคะเพราะว่าชาติคือประชาชน
อย่าให้ใครมาบังคับเราได้นะคะ ให้เราร้องเพลงชาติตอน8โมงเช้าและ6โมงเย็นนะคะ ตอนนี้จะ5โมงดิฉันก็จะร้องค่ะ
ใช่ค่ะไม่ใช่แค่เพลงชาติตอน8โมงเช้ากับ6โมงเย็นนะคะแต่เป็นเพลงบางเพลงตอนดูหนังด้วยค่ะ ลองดูแล้วกันค่ะทุกวันนี้มีใครเข้าช่วงนั้นบ้างมีแต่คนรอหน้าโรงนะคะแล้วค่อยเข้าไปนะคะ แล้วทุกวันนี้คนก็ไม่ยืนแล้วค่ะนั่งกันหมดแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าวันนี้นะคะมีเหตุฉุกเฉินมีรถพยาบาลอะไรเงี้ยก็ทำตามปกติของเรานะคะแหวกทางให้กับรถพยาบาลผ่านไปนะคะเพราะพวกสลิ่มเนี่ยมันชอบโจมตีเรา
ค่ะ
มันชอบบอกว่ารถขวางรถพยาบาลไปไม่ได้คนตายแหกขาด ลองไปดูถ้ามึงไปอยู่ในม็อบจริงๆมึงจะเห็นว่ารถพยาบาลบางทีแหวกกันเป็นโมเสสเลยค่ะ นะคะ
คนเรามันก็เลือกเชื่อในสิ่งที่ตัวเองอยากเชื่อนะคะ
ค่ะเช่นอะไรบ้างคะ
ก็เช่น อย่างที่ว่าไปเมื่อสักครู่นะคะ เราเนี่ยถึงเราจะมาตั้งม็อบอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนถึงแม้ว่าจะมีรถพยาบาลจะมีคนเจ็บคนป่วยแต่พอรถมาเราแหวกตั้งแต่หัวถนนเลย
ใช่ค่ะแหวกหัวจรดตีนเลยค่ะ
นะคะ แหวกหัวจะลด
หลีกทางแบบทุกคนหลบหลบหลบรถพยาบาลรถพยาบาลรถพยาบาลแหวกกันเป็นทางนะคะเรียกว่าไม่ต้องโดนตบหัวประชาชนก็มีวินัยอยู่แล้วไม่ต้องพูดว่าให้แก้ที่ตัวกูก่อนไปแก้ที่ตัวมึงเองค่ะอีรัฐบาล
ใช่ไหมคะ พอแล้ว
นะคะวันนี้นอกจากการเขียนรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนแล้วยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นการเขียนขีดขีดเขียนเขียนเหมือนกันมีสมุดอยู่เล่มหนึ่งบริเวณหน้าแม็กนะคะ
ค่ะ
บริเวณหน้าแม็กเราจะร่วมกันลงนามนะคะถวายพระพรแก่สมศักดิ์เจียมและอาจารย์ปวินค่ะ
อุ้ยอาจารย์สมบัติ
เดี๋ยวนะคะ
ค่ะ
ทางหน้าแมคโดนัลด์เนี่ยมีคนชูป้ายหนึ่งค่ะ
เขียนว่า
ดิฉันมองไม่เห็นเลยคุณช่วยดิฉันอ่านหน่อยได้ไหมคะ
อาจารย์ ในคุณสมบัติบุญงามอนงหูมาเท่เลยอ่ะ
มันครับใครครับความเหมือนจะเขียนว่า
คุณฉันเดินตามเลยอ่ะ
พี่รู้ พี่มันเล
สมบัติบุญงามอนง
ว นะคะเราก็รู้นะคะว่าเราเลวเพราะเราเลวต่อระบอบที่เหี้ยแบบนี้ค่ะ กูไม่ทำตัวดีๆกับมึงหรอกค่ะพูดจาดีก็แล้วพูดจาเหี้ยแล้วไม่ฟังเราเลยงั้นกูขอทำแบบที่กูชอบทำ
คุณสมบัติบุญงามอนงนะคุณ
ก็คือด่ามาเรื่อยๆ
และมาหาว่าเราป่าเถื่อนและหาว่าเราแบบคำสั่งออกมาแบบนี้แต่ขอโทษนะคะสิ่งที่คุณทำมาตลอด60 ปีมันสูงมากหรือเปล่าคะ
นะคะด่าคำพูดของเราว่าหยาบคายนะคะแต่การกระทำของมึงหยาบช้าค่ะ เราจะช่วยโทษทีค่ะมันเป็นเพลงติดหู หยุดร้องไม่ได้นะคะ สองเราจะ นะคะระหว่างนี้มันเป็นช่วงระหว่างการตั้งเวทีนะคะเวทีนี้จะถูกเปลี่ยนไปเป็นเวทีของผู้หญิงปลดแอกนะคะหลังจากเวทีใหญ่ตั้งเสร็จนะคะใครที่อยากจะฟังประเด็นเรื่องเพศเรื่องผู้หญิงเรื่องคนที่มีความหลากหลายทางเพศแบบ independent เชิญที่เวทีของผู้หญิงปลดแอกหรือพัฒนาเกษตรเฟมินิสต์ปลดแอกได้เลย
โอเคคุณ เขียนยาวเลยแหละ
เราไม่รู้มาก่อนไม่เป็นไร วันนี้เราพร้อมที่จะเปิดหูเปิดตาตัวเอง แล้วก็เปิดสมองรับสิ่งใหม่ๆ รับสิ่งที่มันถูกต้องและรับสิ่งที่มันชอบธรรมกับหลักมนุษยธรรม
ผู้สื่อข่าวนะ
นะคะเราตาสว่างกันได้ทุกวันมีเรื่องให้เรียนรู้กันได้ทุกวันขอเพียงอย่าปิดหูอย่าปิดตาและต้องเปิดให้มีการพูดคุยกันได้อย่างตรงไปตรงมาในทุกเรื่อง
เพราะการสามารถถกเถียงกันอย่างตรงไปตรงมาถกเถียงกันอย่างเปิดเผยได้เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงและเป็นหัวใจสำคัญของประชาธิปไตยค่ะ ประชาชนทุกคนนะคะมีสิทธิอันชอบธรรมในการพูดถึงความเหี้ยความห่าความล้มเหลวของรัฐบาลของระบบการปกครองและสิ่งที่รัฐจะทำได้มีเพียงอย่างเดียวคือฟัง
นี่คุณดูสิเนี่ยมีแต่นักศึกษานักเรียนทั้งนั้นเลยอ่ะ
เท่านั้นค่ะไม่สามารถอุ้มดิฉันได้นะคะเพราะดิฉันหนัก
เข้ามากันหมดจริงๆนะเนี่ยวันนี้
ไม่ดีมั้งคะ
น้อง
คนเดียวที่ดิฉันจะอนุญาตให้อุ้ม
น้องที่ใส่เสื้อสีส้มผมยาวคือใคร
คือผัวดิฉันเองค่ะ
ที่ถือไมโครโฟนน่ะที่ถือลำโพงอ่ะ
ตายแล้วเราพูดเรื่องนี้ในที่สาธารณะ
เนี่ย
พูดได้ค่ะ
เสื้อสีส้มเนี่ย
ใครห้ามกูไม่มีใครค่ะกูถือไมค์
เออ น้องอะไร
เฮียมากนะคะ
ชื่อน้องอะไรเนาะ
หมายถึงว่าไม่ใช่เรานะคะที่เฮียรัฐบาลค่ะที่มันเฮีย
ดูเหมือนจะรู้จัก
นะคะมันยังเฮียได้มากกว่านี้อีกนะคะรัฐบาลไม่เคยทำให้ดิฉันผิดหวังในความเฮียของมัน มามีป้ายทางด้านซ้ายมือของดิฉันนะคะเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า Stop
น้อง
Broken People หรือที่แปลเป็นไทยว่าหยุดคุกคามประชาชน
น้องคนเนี้ยชื่ออะไร ไม่ชอบ จะเขียนในนี้ว่าเจอเขาเอาเหรอ โอ้ได้โอเคขอบคุณโทษ
นะ โอ้ยตอนนี้อากาศมันเริ่มดีแล้วนะคะแดดตอนนี้คือถ่ายรูปสวยมาก ร่วมกันสามารถถ่ายรูปเลยนะคะติดแฮชแท็กม็อบเฟติดแฮชแท็ก
คนมีชีวิตไม่ได้ใช้
นับจากทางเท้าถึงสถาบันติดแฮชแท็กแก้ได้ก็แก้รัฐธรรมนูญอยากติดอะไรก็ติดนะคะวันนี้อิสระอยู่กับพวกคุณอย่างเต็มที่เรามาใช้ถนนตรงนี้เพราะเกิดจากภาษีของพวกเราทุกคนช่วยกันทำนุบำรุงรวมถึงต้นไม้ด้วย
อ๋อ นอนเขียนยังได้เลยคุณ ตำรวจนะ
ต้นไม้นี่มันก็เอาภาษีเราไปใช้ถามกูสักครั้งหรือยังว่าอยากให้มีต้นไม้ไหม
อยู่เป็นแนวเลยอ่ะ น่าจะเป็นตำรวจตชดมั้ง ยืนเป็นแถวเลยคุณเอ้ย
มันไม่สวยค่ะ แล้วเราเอาออกไปแล้วรอบนึงยังจะหน้าด้านเอากลับเข้ามาใส่ใหม่นะคะเดี๋ยวกูขดอีกรอบ
นี่ไงสมบัติบุญงามอนงชอบมากเลยอ่ะ ดูเขาเดินสิ
ช่วงนี้นะคะมันเป็นช่วงที่แบบว่าคนนิยมปลูกต้นไม้กันเนาะเราเอาต้นไม้หลวงไปปลูกในบ้านกันสักหน่อยนะคะ
9
นะคะเพิ่มออกซิเจนให้กับ อากาศนะคะ
ดิฉันมองไปทางสตรีวิทย์แล้วก็มีเพลงที่อยากจะร้องขึ้นมา
เพลงอะไรคะ
มอง เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง เห็น พระเจ้าอยู่ นะคะ
โอเค วันนี้แค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆแค่นี้นะ
ตอนนี้อีกฝั่งหนึ่งคนเริ่มเยอะแล้วค่ะแต่ว่าใส่ผ้าพันคอสีชมพูกันหมดเลย นะคะ น่ารักนะคะเหมือนกับชุดของดิฉันเลย